สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยครับ ไปเจ็บตัวมานะครับ กับอีเวนต์ บัตรเชิญเคลื่อนย้ายเร่งด่วนนะครับ ก็พยายามสู้จนหมดอีเวนต์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ครับ ไปเปิดกล่องยันกล่อง 50 สุดท้ายก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> เพชรก็เลยเหลือเท่าที่เห็นนะครับ ก็มาอีเวนต์นี้ดีกว่าครับ อีเวนต์นี้ก็เป็นการ์ดตัวละครตัวใหม่นะครับ เป็น ซันย่านะครับ เป็นสาวน้อยสเก็ตบอร์ดนะครับ เนี่ยครับ ลุคก็จะแบบ มีสเก็ตบอร์ดแล้วก็ headphone นะครับ ก็ดูเปรี้ยวเลยทีเดียว ความสามารถของ ซันย่านะครับ ก็คือ 35% นะครับ โอกาสในการ กลับสู่จุดสตาร์ทนะครับ เมื่อเราก่อสร้างอาคาร 3 หลังนะครับ ก็คือแบบแปลนนะครับ แต่ว่ามันจะดีกว่าตรงที่ ถ้าไม่ออกเนี่ยจะเพิ่มทีละ 3% นะครับ แล้วก็จะ reset เมื่อออกนะครับ ก็คือ แบบแปลน 35% บวกเข้าไปทีละ 3 ก็ เป็น 38 เป็น 41 อะไรแบบนี้ครับ ก็พอออกก็ reset กลับไปที่ 35 ในส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับ ก็คือ ความสามารถนี้จะ อธิบายแล้ว ถ้าใครที่ไม่เคยเห็นมันจะค่อนข้างงงนะครับ ว่าใช้ยังไง จะอธิบายแบบ ง่ายๆนะครับ ก็คือ โอกาส 60% นะครับ ที่จะ ดันนะครับ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย ให้ไปตกยังพื้นที่เรานะครับ ภายในระยะ 3 ช่องนะครับ เมื่อเราเดิน ไปยังตัวเขานะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินผ่านนะครับ อธิบายก็คือ ถ้าเกิดมีเมืองของเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ 3 ช่องแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ในช่อง ก่อนหน้าเรานะ ให้เราทอย ไม่ว่าข้ามตัวหรือไปตกที่ตัวเขาก็ได้ แล้วถ้า skill 60% เนี่ยติด เขาจะโดนดันไปอยู่ ที่เมืองของเราครับ 3 ช่องนะ แล้วก็จะไม่สามารถซื้อต่อได้เลยนะครับ skill มันก็จะเหมือน White Tiger ครับ ก็คือฟองสบู่ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็ต้องจ่ายค่าผ่านทาง โดยที่ไม่สามารถซื้อต่อเลยนะ ไม่ว่าเมืองนั้นจะมีแค่2หลังก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ ก็ในส่วนของตัวอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะถึง วันที่ 19 ถึง 23 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ปกตินะครับ ก็คือศุกร์ถึงอังคาร เมื่อได้รับ การ์ด S บวกของซันย่าแล้วนะครับ ก็จะได้รับ ลูกบาศก์แมวนะครับ1ลูกนะครับ ก็เขาจะแจก อีเวนต์ของญี่ปุ่นก็จะแจกอีก1วันนะครับ ในส่วนของตัวของแถมอีกอันนึงก็คือจี้แถมนะครับ S บวกคาร์ดซันย่า headphone นะครับ ใช้ได้ถึง น่าจะเขียนผิดนะครับ ในนี้เขียนว่า เดือนกุมภาวันที่6เลยนะครับ น่าจะเป็น มิถุนาครับ น่าจะเป็น6มิถุนายนนะ น่าจะเป็นไม่ใช่เฟบหรอก น่าจะเป็นจูนนะครับ ก็ความสามารถของจี้นี้ก็คือ 90% นะครับ ในการป้องกันการโจมตีนะครับ ก็คือโล่ 90% ครับ นี่ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าออฟป้องกันเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแล้วไง ใส่ออฟป้องกันเอาก็ได้นะครับ 50 55 60นะครับ มี เยอะ ก็ถ้าเกิดอัปเกรดซันย่า max ภายในอีเวนต์นะครับ ได้รับ buff 14 วันก็คือ 99% ที่จะ คูณ 4 ค่าผ่านทางนะครับ เมื่อเราผ่านอย่างจุดสตาร์ทก็คือพินัยกรรมครับ 99% ครับ ก็บวกคุมเต๋า 5 บวก โบนัสทอง 10% นะครับ บวกโบนัสลำดับคะแนน 10% อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ใช้ได้ 14 วันนะครับ buff แล้วก็มีSpecial Invitation อ๋อ การรวมนะครับ อันนี้เป็นการรวม บัตรเชิญพิเศษนะครับ บัตรเชิญพิเศษหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เขาบอกว่า ซอนย่า special card เนี่ย สามารถซื้อได้นะครับ โดยแพ็ค5เนี่ยขาย100 แพ็ค10เนี่ยขาย190 190เลยเหรอ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะครับ ในแพ็คนั้นมีโอกาสได้รับอะไรบ้างครับ ก็คือ เดี๋ยวไปดูที่หน้า ขายของเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเห็นรูปง่ายกว่านะครับ นี่ครับ บัตรเชิญจะเป็นแบบนี้นะครับ บัตรเชิญ A บวกนะครับ สามารถนำบัตรเชิญ A บวกเนี่ยมารวมกัน แล้วก็จะได้ โอ้มีโอกาสได้ซอนย่าเลยนะครับ บัตรเชิญ A บวกได้ซอนย่า ได้ชาญ ได้แอสซ่า ได้ เซเฮราซาร์ ได้ไทเทเนีย ได้ อู ก็มีหมดแล้วนะครับ ก็ขาดตัวใหม่นี่แหละ อันนี้เป็น อันนี้เป็นซื้อเพชรนะครับ ก็ข้ามไปครับ อะไรมี โอ้โหซื้อด้วยเพชรนี่มี จะใช้100เพชรเนี่ยจะ ฟรีการ์ดนางฟ้า3วันเลยครับ <laughs> เป็น มีร้านค้าคิดตันด้วยนะครับ เนี่ยคิดตันเหรอตัวนี้แลกคิดตันได้เหรอครับอ๋อ ถ้างั้นน่าจะ จบไม่ยากแล้วครับตัวนี้ เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวคิดตันนี่ผมก็น่าจะปิดเว้นไม่ได้นะเพราะว่า ช่วงนี้เพชรไม่เหลือเลยครับไป ตามหาบัตรเชิญมาไม่ได้ด้วยครับ ก็ 19,800 คิดตันนะครับก็แลกได้ตัว เดี๋ยวไปดูที่หน้าคิดตันดีกว่าครับน่าจะดูเห็นรูปแล้วน่าจะง่ายกว่าเนาะ ก็มีรถพวก ราคาบัตรเชิญ ไม่ใช่บัตรเชิญหนังสือครับ ก็นี้เป็นเล่นรอบนะครับเล่นรอบกับเล่นจบเงื่อนไขลาย Triple Tourism นะครับ ก็ไปดูตรงหน้ากิจกรรมกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นหน้ากิจกรรมนะครับ อ๋อโอเคครับ หน้านี้ไม่มีอะไรนะครับก็คือเอาสัญญามาแลกจี้ การเล่นรอบนะครับก็มีเล่นไลน์เนี่ยก็ได้ มีโอกาสได้บัตรเชิญนะครับ จบไลน์ได้บัตรเชิญ A บวกนะครับก็ไปรวมกันรวมฟิกได้ตัวละครนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีใบให้1ใบนะครับบัตรเชิญ เดี๋ยวเขาน่าจะแจก1ใบอ่ะ ก็ยังไงก็มีโอกาสรวมกัน1ครั้งทุกคนนะครับ เดี๋ยวรับของก่อนเนาะ แล้วก็ โหมดท่องเที่ยวครบแล้วครับเดี๋ยวบินให้จบ ก็ไปดูที่ร้านค้านะครับ ที่ร้านค้าก็จะมี ตัว เนี่ยครับเป็นแพ็ค พิเศษสัญญานะครับ190มีอะไรบ้างนะครับก็กดดู ก็เนี่ยครับจะมี บัตรเชิญ A บวกนะครับ บัตรเชิญนี้ก็คือ ให้นำไป รวมฟิกนะครับได้ โอ้มีโอกาสได้ทองได้ คิดตันเยอะอยู่นะครับ ผมก็คงไม่ได้ซื้อให้ดูครับเพราะดูจากเพชรละ เหลืออยู่แค่นี้ครับ ก็โชคดีนะครับที่ตัวนี้เป็นตัวคิดตันที่ห่างหายไปนานมากแล้วมา ก็ ไม่งั้นก็คงปิดเว้นไม่ได้นะครับ คิดตันผมก็มีอยู่พอนะครับ ก็เดี๋ยวแลกเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวอื่นนะครับไอตัวอื่นก็มีวัตสันนะครับ มีโอดิน มีเลวาทีน มี ราคา 19,800 นะครับ เท่ากับตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีชาญ S บวกชาญ S 8,000 หนูน้อยหมวกแดง 8,000 ซากุระสายแว่น 8,000 แล้วก็เทพี โอ้โห นี่ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะครับเนี่ย เทพี 3 เทพี 5,000 5,000 5,000 แอสตา 32,000 เลยเหรอ <laughs> วาเลนไทน์ มาฮิโร่ 32,000 ก็ในนี้มีหมดแล้วนะครับเนี่ยทุกตัวเลย ก็ยกเว้นตัว ซันย่าตัวเดียวนะครับเพราะเป็นตัวใหม่ ก็แลกเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ ก็เดี๋ยว รอจบอีเวนต์ก็จะได้ลูกบาศก์แมวไป ก็ไปรับ headphone ดีกว่าครับ headphone เป็น พินัยกรรมนะครับ เอ้ยไม่ใช่พินัยกรรมโล่ ออฟป้องกัน ป้องกันการใช้การ์ด 35% นะครับ ออฟนี้นี่มันจะเป็นแบบ มันจะ ดีตรงที่ว่าในกรณีที่เราได้แลกเมืองนะครับ แล้วเขาจะใช้การ์ดมากันไว้ 35% เนี่ยจะออกมาสลายการ์ดนั้นนะครับ โอเคครับไปดูการ์ดกันเลยดีกว่า ก็เนี่ยครับซันย่านะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็ได้ปิดเว้นให้ดูสักทีนะครับ หลังจากที่ <laughs> ไม่ได้ปิดเว้นมา2เว้นติดแล้วมั้ง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัปเกรดซันย่ากันครับ แล้วก็ ไปดูตรงการรวมนะครับ เนี่ยครับรวมบัตรเชิญ ก็จะมีโอกาสได้ซันย่าด้วยนะครับ แล้วก็มีชาญ มีแอสตา มีเซเรียซาร์มีไทเทเนีย มีอู ถ้าโชคดีก็อาจจะได้นะครับ เพราะว่ามัน1 ใน 6 เอง ถ้าได้ชาญหรือแอสตาก็ยังโอเคอยู่นะครับ เป็นสายที่เอาไปเล่นต่อได้ครับ โอเคนะครับงั้นก็ ต้องไปอัปเกรดการ์ดก่อนครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นเลยนะครับ แต่ว่าเพชรไม่มีนะ ก็คงลงห้องเพชรไม่ได้ครับ ตอนนี้ ช่องมันเต็มเยอะครับ เดี๋ยวต้องเอาการ์ดพวกการ์ด A ยัดไปเยอะๆ จะได้ มีช่องว่างเยอะนะครับ เนี่ยครับแซลลี่ยัดไปให้หมดเลยครับ จะเคลียร์ช่องครับ แล้วก็เอา S บวกอีก3ใบนะครับ น่าจะพอดีแล้วล่ะ หนังสือนี่ก็เยอะมากเลยนะครับ S บวกแซลลี่มีอยู่ตั้ง7ใบอะ การ์ดเจาะช่อง เอาเดี๋ยวเอาแซลลี่ยัดแล้วกันครับ ก็น่าจะติดนะครับ ไป ก็ขอให้วิ่งไปคูณ2นะครับ ถ้าวิ่งแบบนี้น่าจะคูณ2แล้วครับ โอเคนะครับ ก็ จะได้รับบัฟ14 วันนะครับ ช่วงนี้คงต้องพกแปนฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าซันย่า คูณแรงมากเลยครับพินัยกรรมเนี่ย 99% แล้วก็ ต้องยัดอัญมณีใช่ไหมครับ อัญมณีเนี่ย โชคดีมากเลยครับ ได้คุมเต่ามา ปกติผมไม่มีนะคุมเต่านะ ไอ โรลิอูกับเวอร์เดต้านี่ไม่ได้ยัดเลยนะคุมเต่า เพราะว่า หายากจริงครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ ผมไม่มีคุมเต่าเลยครับเนี่ย หมดแล้วอันสุดท้าย แล้วก็ ประกายผลึกห้าเหลี่ยมยัดอะไรดีครับ สัญญานี่ความสามารถก็ใช้ได้อยู่นะครับ แบบแปลนนี่น่าจะวิ่งเยอะดีครับ เนี่ย ดันหรือ skill ดันงั้นก็35ถ้าคงไม่ต้องยัดแบบแปลนมั้งครับ เพราะว่ามัน น่าจะวิ่งดีอยู่แล้วนะ35บวก3ยัดระฆังไหมครับ เพราะว่าระฆังวนรอบนึงก็ได้เงินเยอะนะ เอายัดไอ้นี่ให้ละกันครับ แบบแปลนนั่นแหละ ทีนี้กลายเป็น 37% เลยนะ ก็ห้าเหลี่ยม นี่ครับห้าเหลี่ยมคุมเต่านะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องไปจัดจี้นะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย ก็ซอนย่านะครับก็ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็ไปดูรูปร่างหน่อยนะครับ ซอนย่านะครับก็ นี่ครับโอ้โห ผมสลวยแล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ด โมเดลดูสวยดีนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า จี้เครื่องรางที่จะใช้นะครับ ก็ต้องมีหมวกนะครับอันหนึ่งละ แบบแปลนไม่ต้องนะครับ ก็น่าจะต้องเป็นหลุมดำนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดโดนดักหลุมดำจุดสตาร์ทนี่แย่เลยนะครับ skill ดันต้องใช้ปืนฟองนะครับปืนฟองขัง แล้วก็ตัดนางฟ้า แล้วก็ หมวกออกเกาะนะครับ ถ้าไปเจอซันย่าด้วยกันมันจะแย่ไง เพราะว่าเมืองน่าจะแพงมาก อย่าเอา แผ่นฟ้าไปดีกว่าครับ ส่วนหมวกออกเกาะมันออฟซ้ำนะครับเดี๋ยวเอาหมวกเบิ้ลไปครับ แล้วก็ อีกอันนึงเอาหลุมดำ หลุมดำนี่เอาออฟคูณไปเลยแล้วกันครับ ก็จะแพงมากนะครับเมืองเรา โอเคครับไปลุยห้องลีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ห้องลีกก็ยังเปิดอยู่นะ ก็เป็นหัตถเทพนะครับ ในส่วนของอีเวนต์บัตรเชิญเคลื่อนย้ายเร่งด่วน ผมขาดคาถาอีกอันเดียวครับ สุ่มไป น่าจะเกือบ 1,500 มั้งครับไม่ได้ครับ ก็มีสุ่มไปหลายรอบอยู่นะครับ แล้วพอไปแลกเอา3อันไปแลกได้ไอ้นี่ครับบัตรเชิญมาเหมือนกันแต่เป็นบัตรเชิญ อันเดิมอ่ะเป็นเบิ้ล L ครับเบิ้ลบิน L ตกใจเลยตอนแรกที่ได้เพราะมันหน้าตาคล้ายๆกัน ก็ไปลุยเลยนะครับ ก็น่าจะเล่นไม่เยอะนะครับ เพราะว่า รีวิวสัก เกม2เกมก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บเพชรก่อน แล้วเดี๋ยว ก็ต้องไปล่าสมบัติแหละ ให้เพชรขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปจะลุยห้องเพชรให้ดูนะครับ
Let's see who goes first. Yes, you go first.
ก็เจอกับ
Throw the dice.
นักรบเคนเน่นนะครับ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่จะมีคนขอให้ผมพูดความสามารถให้หน่อยนะครับ ก็
My turn.
ถ้าใครที่ดูแล้วอาจจะเห็นผมพูดเยอะก็ ขอโทษไปด้วยนะครับ นักรบเคนเน่นนะครับ ก็เป็นแบบคูณ2เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ กับแบบแปลนนะครับ
Double 8.
ตกเกาะเลยประเดิมตาแรกตัวใหม่
10. Fortune card.
ก็ได้มาเล่นเกมโบนัสนะครับ <laughs>
You lose.
ตาแรกไม่มีเมืองเลยครับ โอ้โห
10.
เจอ ลูกเต๋าขาวด้วย
Rise up. My turn. Double 12. My turn.
โมเดลสวยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ไอ้นี่ด้วยอ่ะ
Double 10.
มีสเก็ตบอร์ดด้วยอ่ะ
5. My turn. Select your destination.
ก็แปลนเขาไม่วิ่งครับ เดี๋ยวเราไปเอาตรงนี้ดีกว่าครับ
Do you want to play a shield card?
เนี่ยครับไอตัวเมื่อกี้บัฟทำงานนะครับ
Oh no! You have acquired an area.
Select an area.
You built a landmark.
ก็เดี๋ยวกันเข้าเบิ้ล12แล้วกันครับ
Black hole created.
บัฟคูณเป็นคูณที่เกาะแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้เรามีเกาะอย่างเดียวนะครับ
6.
ถ้าแบบแปลนวิ่งอยู่นะครับ
My turn. You built a landmark. 4. 9. Fortune card.
เขาได้บินอยู่นะครับ เพราะมีบินด่วนด้วย
My turn.
แต่หมดแล้วนะครับ บินด่วนครั้งเดียว ก็เหลือมนต์คัมภีร์กับ แม่เหล็กนะครับ
4. Fortune card.
ตอนนี้เราน่าจะต้องเล็งจบลาย
Hallelujah! 9. My turn. 9.
ตกหลุมดำเลยครับ
9. My turn. 3.
ดูครับแบบแปลนจะวิ่งหรือเปล่า เนี่ยครับถ้าไม่วิ่งจะบวก3นะครับ
9. Fortune card! My turn. Hallelujah! Double. 2. Do you want to play a shield card? Oh no!
ก็เบิ้ลอยู่ นะครับ
You have acquired an area. Select an area.
You built
The landmark. Black hole created. Double. 12. My turn. 9.
ก็เดี๋ยวผมจะยกเข้าไว้ตรงรูเลยนะครับ หัตถ์เทพเนี่ยเอาหลุมดำมาก็
Please
สามารถสร้างจุด
select the area of elevation.
ดักได้นะครับ
7.
แพงครับเมืองของซันย่านี่แพงมากเลยนะครับ เพราะว่า บัฟนางเป็นพินัยกรรมไง ช่วงนี้แปลนฟ้าก็จะสำคัญหน่อยนะครับ เอาสิ <laughs> ทำอะไรก็ทำสิ
Jackpot.
ตรงนี้ต้อง78นะครับ เดี๋ยวสดเลยนะครับ
6.
<laughs> ก็หมวกที่ใส่นะครับ เป็นหมวก
11.
Daredevil Limited หน้าหนาวเลยนะครับ หมวกใบนี้ถ้าเกิด ใช้คู่ขี้เนี่ยจะเพิ่มคุมเต๋าอีก 16% นะครับ เป็นหมวกที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะครับ
Jackpot.
ถ้าเกิด
I'm a master investor.
ใช้คู่กับคุมเต๋านะครับ ก็ 49 บวก 16 นะครับ เป็น 65 แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะมันเป็นออฟเบิล มันไปทับกับโล่ทองนะครับ ก็รีวิวตัวละคร สาวสเก็ตบอร์ดนะครับ ซันย่านะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบใจก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปหาเพชรก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมาลุยให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ